สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแต้วมิตซู TJ นะคะ วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันค่ะที่แต้วจะมารีวิว Xpander GT นะคะ Xpander GT คันนี้ค่ะ เป็นสีเทาดำนะคะ สีเทาดำแบบสวยมากนะคะ เรามาลองดูกันว่าสีเทาดำของตัว GT เนี่ยพอมาอยู่ในชุดแต่ง Sport VIP ซึ่งเป็นชุดแต่งขึ้นชื่อของร้านเราแล้วนะคะ จะเป็นยังไงบ้างนะคะ มาชมกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะในเรื่องของตัวสีของตัวรถนะคะ จะเป็นสีเทาดำแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากรณีที่มองไปตรงๆนะคะ ต้องมีความรู้สึกเหมือนมันจะออกเหมือนสีครามอะค่ะ สีฟ้าครามออกสีแบบสวยอะบอกไม่ถูกอะต้องมาเห็นด้วยตาตัวเองนะคะ อันดับถัดมาค่ะก็คือในเรื่องของตัวชุดแต่งนะคะ ตัว Sport VIP ชุดแต่งตัวนี้นะคะจะมาพร้อมกับไฟ Daylight นะคะสองข้างเลยค่ะ ซึ่งเป็นไฟสีขาวนะคะ และจะเห็นได้ว่านะคะตัวไฟหน้าของตัวรถนะคะ จะเป็นไฟสีเหลือง ซึ่งเป็นไฟ original นะคะสำหรับท่านที่ไม่ชอบนะคะ ในเรื่องของการเปลี่ยนหลอดไฟนะคะ จะใช้เป็นไฟสีเหลืองแบบนี้ก็ได้นะคะทำให้จับถนนได้ดีมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ และตัวไฟนะคะ ไฟคริสตัลไลท์ค่ะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะทำให้มองเห็นถนนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ ในขณะที่ฝนตกหนักๆนะคะ ไฟพวกนี้นะคะจะสามารถที่จะจับถนนได้ดีนะคะ มองเห็นถนนได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ส่วนตัวหนังสือนะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงกระโปรงหน้ารถตรงนี้เราใส่เป็นคำว่า Xpander นะคะ เป็นตัวหนังสือตัวนูนค่ะ แต่เลือกให้เป็นตัวสีดำนะคะทำให้รถแลดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ดูเข้าไปแล้วสวยค่ะ ดูแบบออกแนวดุนิดๆนะคะ เจ๋งไหมคะ ส่วนด้านข้างของตัวรถนะคะ เรามาชมกันค่ะ ด้านข้างของตัว Xpander GT นะคะ ก็จะเป็นชุดแต่งค่ะ ยาวไปตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านหลังนะคะ ซึ่งชุดแต่งตัวนี้นะคะ จะมีขอบสีแดงค่ะ อยู่ตรงบริเวณนี้นะคะ เป็นตัวขอบสีแดงตัดกับตัวสีดำนะคะ แล้วก็เข้ากันกับชุดแต่งซึ่งเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะทำให้รถดูสวยมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะเดินขึ้นมานะคะ ตรงจุดนี้ค่ะ จะเป็นในเรื่องของเบ้ามือจับนะคะ แล้วก็ตัวครอบนะคะที่จับตรงนี้นะคะ ใส่เข้าไปให้นะคะ อันนี้ค่ะแถมจากใจจริงเลยค่ะสำหรับท่านที่ชอบนะคะ ใส่เข้าให้นะคะ เป็นแบบดำด้านค่ะจับแล้วนะคะ ช่วยลดในเรื่องของรอยขีดข่วนได้ดีเลยทีเดียวนะคะ และตรงบริเวณนี่นะคะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ ใส่คิ้วเข้าไปนะคะ เสริมโหงวเฮ้งให้กับตัวรถค่ะทำให้รถแลดูสวยค่ะ เป็นผู้หญิงมีคิ้วนะคะ รถก็ต้องมีคิ้วด้วยใช่ไหมคะส่วนด้านท้ายของตัวรถนะคะ ด้านท้ายของตัวรถค่ะก็จะเป็นชุดแต่งค่ะ ซึ่งเป็นตัว Sport VIP นะคะ เป็นตัว original ของ Sport VIP ค่ะ มีแถบแดงนะคะ และยังมีคงมีลูกเล่นนะคะ ตรงบริเวณใบไม้ตรงนี้ค่ะสองฝั่งนะคะ ซ้ายกับขวาค่ะ ส่วนเรื่องของเซ็นเซอร์ถอยหลังนะคะแต้วติดเข้าไปให้ถึง 4 จุดค่ะ ซึ่งเซ็นเซอร์ตรงนี้จะทำงานสัมพันธ์กันกับกล้องมองหลังนะคะ กล้องมองหลังช่วยทำให้เห็นวิสัยทัศน์นะคะ ในขณะที่ถอยหลัง ส่วนตัวเซ็นเซอร์ก็จะแจ้งเตือนนะคะ ในกรณีที่เราเข้าใกล้กับวัตถุนั้นๆแล้วนะคะ ส่วนตัวไฟค่ะ Crystal Light LED นะคะ ตัวนี้ค่ะก็จะยังคงมีมากับตัวรถนะคะ สร้างความสวยงามให้กับตัวรถและสร้างความปลอดภัยค่ะ เนื่องจากว่าไฟมันเห็นเด่นชัดติดในระหว่างที่เราเปิดไฟหน้านะคะ หรือไฟหรี่นะคะ ฉะนั้นคันข้างหลังค่ะ มองเห็นเราได้อย่างเด่นชัดมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ส่วนจุดนะคะ อีกจุดหนึ่งก็คือตรงบริเวณสปอยเลอร์ด้านบนนะคะ สปอยเลอร์ด้านบนตรงนี้นะคะ มีมาพร้อมกับไฟเบรกค่ะ ดวงที่ 3 ค่ะ สร้างความสวยงามให้กับตัวรถมากขึ้นนั่นเองค่ะ ภายในของตัวรถนะคะ ตัว Xpander ตัวนี้นะคะ GT ค่ะ เป็นรถนะคะ เครื่องยนต์เบนซินค่ะ 1,500 ซีซีสำหรับ 7 ที่นั่งนะคะ ตัวด้านหลังตรงนี้นะคะ จะเป็นประตูแบบไฮดรอลิกนะคะ ถามว่าเปิดยากไหมไม่ได้ยากนะคะสำหรับแต้วแต้วบอกว่าขอถ้าเราปิดนะคะ เรากด 1 ครั้งนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นมาค่ะ แค่นี้ค่ะ เขาก็จะขึ้นให้แบบนี้อีกเหมือนกันนะคะ และตัวท้ายของตัวรถนะคะ เรื่องผ้ายางนะคะผ้ายางแต้วเพิ่มอัปเกรดนะคะ อันนี้เป็น step 1นะคะ เป็นผ้ายางเข้ารูปกระดุมค่ะผ้ายางเข้ารูปกระดุมทำอะไรได้บ้าง 1 สวยงามค่ะทำให้รถดูเป็นระเบียบเรียบร้อยมากยิ่งขึ้น อย่างที่ 2 ค่ะ ในเรื่องของการทำความสะอาดค่ะง่ายต่อการทำความสะอาดนะคะ เนื่องจากว่าแต้วติดให้ตั้งแต่ด้านล่างด้านหน้านะคะ มาจนถึงด้านหลังตรงนี้นะคะและมีอีกหนึ่งคำถามนะคะที่ลูกค้าเคยถามนะคะ ก็คือเรื่องของการพับเบาะถ้าในกรณีที่เราต้องการที่จะขนสัมภาระนะคะ ในปริมาณที่มากๆนะคะ การพับเบาะแถวที่ 3 ยังไม่เพียงพอนะคะ ลูกค้าถามมาว่าเราสามารถพับเบาะแถวที่ 2 แล้วมันราบเลยไหมนะคะ เดี๋ยวแต้วลองพับให้ดูนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ ในขณะที่เราพับเบาะนะคะ เบาะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มันสามารถวางของนะคะ มีพื้นที่ในการวางของนะคะ ได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับคนที่ต้องการจะขนสัมภาระเยอะๆนะคะ สามารถทำแบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่สามารถทำได้ สำหรับเบาะที่นั่งนะคะในแถวที่ 3 นะคะ มีบางท่านนะคะสงสัยค่ะ ลูกค้าหลาย ๆ ท่านคงจะสงสัยว่าลักษณะของแถวที่ 3 เนี่ยมันอึดอัดหรือเปล่านะคะ สามารถนั่งได้จริงไหมนะคะ อย่างแต้วนะคะแต้วนั่งอยู่นะคะ จะเห็นได้ว่านะคะ หัวนะคะไม่ติดนะคะ และก็ตรงเข่าค่ะ ไม่ชิดนะคะ สบายๆเลยค่ะ สามารถนั่งได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ตรงบริเวณเบาะแถวที่ 3 นะคะ ถ้ากรณีที่เราต้องการที่จะให้นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ สามารถที่จะปรับเอนได้ค่ะ ดึงตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เอนเบาะไปด้านหลังค่ะ แบบนี้ค่ะ นั่งสบายมากยิ่งขึ้นเห็นไหมคะ ไม่ต้องห่วงนะคะในเรื่องของพื้นที่ของแถวที่ 3 ค่ะ และนะคะแถวที่ 3 นี้นะคะ หรือแถวที่ 2 ก็ตามนะคะ ความเย็นสบายค่ะ ก็เย็นสบายได้ดีเลยทีเดียวนะคะ เนื่องจากว่าค่ะ มีตรงบริเวณนะคะแอร์ค่ะ อยู่ตรงด้านนี้ค่ะ อยู่ 4 จุดนะคะ สามารถปรับตำแหน่งทิศทางนะคะ ซ้ายขวานะคะ ขึ้นบนลงล่างค่ะ ได้เลยนะคะ และยังสามารถปรับความแรงของลมนะคะ ได้จากบริเวณนี้อีกด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะ control นะคะ อุณหภูมิค่ะ ภายในตัวรถของเราแยกออกมาจากคอนโซลด้านหน้าได้อีกหนึ่งจุดเลยค่ะ แต่ว่ามันเจ๋งนะคะ มาต่อกันที่บริเวณคอนโซลด้านในแถวหน้านะคะของผู้โดยสารนะคะ จะเห็นได้ว่านะคะฝั่งของคนขับและผู้โดยสารแถวหน้านะคะ มีความสะดวกสบายมากขึ้นค่ะ และสีของภายในตัว GT นั้นนะคะ จะเป็นสีดำล้วนค่ะ ทุกๆสีนะคะ ไม่ว่ารถภายนอกจะสีอะไร สีภายในจะเป็นสีดำทั้งหมดค่ะ แบบนี้เลยนะคะ สวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ และที่สำคัญนะคะ ตรงบริเวณเบาะค่ะ ก็จะเป็นเบาะหนังค่ะ ซึ่งมาจากโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนังแท้นะคะ แบบนี้เลยนะคะทำให้ไม่อมฝุ่นแน่นอนค่ะ แล้วก็นั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะคะ และอีกหนึ่งจุดนะคะก็คือตรงบริเวณกล้องนะคะ กล้องบันทึกหน้ารถค่ะแต้วติดให้ตรงบริเวณด้านนี้นะคะ ซึ่งกล้องบันทึกหน้ารถตรงนี้เนี่ยจะช่วยบันทึกนะคะ ระยะเวลาหรือว่าเวลาที่เราเดินทางนะคะ บันทึกไว้และยังสามารถใช้งานได้ง่าย ๆนะคะ ผ่านหน้าจอ Android ตรงนี้นะคะ ซึ่งหน้าจอ Android นะคะแต้วก็เพิ่มให้อีกนะคะไซส์ค่ะ จาก 6 นิ้วนะคะ original ของตัวรถ เพิ่มเป็นไซส์ขนาด 9 นิ้วเลยค่ะ และสเปคค่ะ ไซส์อย่างเดียวไม่พอนะคะ ต้องมาพร้อมสเปคที่ไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะต้องอัปเกรดค่ะ ให้เป็นอีกหนึ่ง step เป็นแรม2 ROM 32 นะคะ ความไวกันในผิวสัมผัสจะมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เราสามารถที่จะสัมผัสผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลย ไม่ว่าจะเป็น Netflix นะคะ YouTube นะคะ สามารถที่จะดูหนังฟังเพลงผ่านหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะ ส่วนอีกจุดหนึ่งค่ะ ลงมาด้านล่างนะคะ จะเป็นในเรื่องของตัว Quick Charge ค่ะ Quick Charge นะคะ เอาไว้ใช้ในกรณีที่เราต้องการที่จะชาร์จแบตโทรศัพท์นะคะ และประสิทธิภาพของมันนะคะ มันยังสามารถทำให้ชาร์จแบตเตอรี่ได้เต็มไวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แต่อีกจุดหนึ่งนะคะที่เราจะไม่พูดถึงกันเลยไม่ได้นั่นก็คือ จอเพดานค่ะ เมื่อความ entertain ของผู้ที่อยู่ด้านหน้านะคะ มีมาแล้วนะคะ ฉะนั้นความ entertain ของผู้ที่อยู่แถวที่ 2 และแถวที่ 3 นะคะ ก็ยังคงสำคัญตลอดทริปการเดินทางนะคะแต้วเพิ่มนะคะ ตรงบริเวณจอเพดาน ไซส์ขนาดหน้าจอ 14 นิ้วนะคะ ซึ่งทำงานสัมพันธ์กับจอด้านหน้านะคะ และเมื่อเราเล่นสื่อนะคะ จากจอด้านหน้านะคะ มันจะลิงก์มาที่จอเพดานให้อัตโนมัติเลยค่ะ จอเพดานนะคะไซส์ 14 นิ้วดูกันแบบจุจุกันไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ฟังก์ชันพิเศษของมันยังมีมากกว่านั้นนะคะ นั่นคือระบบค่ะ Smooth and Slide นะคะ หน้าจอ พอเวลาเรากดนะคะ หน้าจอจะสไลด์ลงมาให้อัตโนมัติเลยค่ะ ป้องกันในเรื่องของการเกิดการแตกหักนะคะ ในขณะที่เราดึงหน้าจอออกมาได้ดีเลยทีเดียวค่ะสำหรับ Xpander GT คันนี้นะคะ สีเทาดำค่ะ ในราคา 863,000 บาทนะคะ ราคาเงินสดค่ะ ได้แบบนี้เลยนะคะ ทุกชิ้นค่ะ แต้วแถมให้เลยนะคะ และถ้ากรณีที่ท่านไหนถามว่าดาวขั้นต่ำได้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ สามารถที่จะดาวขั้นต่ำได้อยู่ที่ 39,000 บาทเลยค่ะสำหรับคนที่มีเครดิตประวัติการผ่อนที่ดีนะคะ แต้วจัดให้เลยค่ะในราคานี้นะคะ หรือถ้ากรณีที่ท่านลูกค้าท่านไหนนะคะ ต้องการใช้เงินดาวน์อยู่ที่เท่าไหร่ หรือต้องการที่จะผ่อนอยู่ที่เท่าไหร่ต่อเดือนนะคะ สามารถทักเข้ามาคุยกันภายใต้ลิงก์นี้ได้เลยนะคะ คุยกันภายใต้คลิปเลย หรือว่าจะ inbox เข้ามาทางส่วนตัวก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแต้วจะให้คำปรึกษานะคะ พร้อมกับให้ข้อมูลเข้าไปด้วยเลยค่ะ และนะคะถ้ากรณีที่นะคะ เห็นว่ารถคันนี้เป็นอย่างเงี้ยราคาเนี้ยฟังก์ชันความปลอดภัยอ่ะยังมีให้อยู่ไหมแต้วไม่ตัดนะคะ ของแถมทุกชิ้นแต้วแถมให้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบล็อกรถอัตโนมัติ หรือระบบปลดล็อกรถอัตโนมัติ ระบบเรียกค้นหาตัวรถไฟ welcome light นะคะ ในขณะที่เปิดรถนะคะ สามารถที่จะทำให้เรามองเห็นนะคะทิศทางนะคะ เวลาที่เราเดินกลับเข้ามาที่รถค่ะ สร้างความปลอดภัยให้เรามากยิ่งขึ้นนะคะ หรือในขณะล็อกรถค่ะ ในตัว confirm นะคะก็คือตรงบริเวณหูกระจกนะคะ พับเข้ามาค่ะ เป็นตัว confirm ว่าเราล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะคะ สร้างความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ หรือว่าเจ้าของรถได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ ระบบค้นหาตัวรถ 2 คลิกค่ะ ก็จะมีสัญญาณนะคะ มีเสียงแบบนี้นะคะ ติดติด ติดติดแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นระบบค้นหาตัวรถค่ะ ทุกฟังก์ชันนะคะแต้วจัดเต็มค่ะให้กับรถคันนี้นะคะ ชอบหรือไม่ชอบยังไงนะคะ พูดคุยกันใต้คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวแต้วแปะลิงก์ไลน์ให้ด้วยนะคะสำหรับท่านที่สนใจจะออกรถคันนี้นะคะ ชุดแต่งสวยๆ รถสวยๆ แบบนี้นะคะ พร้อมที่จะไปอยู่กับท่านลูกค้าแล้วนะคะ ถ้ายังไงนะคะทักเข้ามานะคะสำหรับวันนี้นะคะแต้วขอจบการรีวิวรถคันนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวเรามารอดูนะคะว่าคลิปหน้าแต้วจะจัดแบบไหนนะคะ และลูกค้าท่านไหนจัดเต็มแค่ไหนนะคะ มารอชมกันนะคะที่สำคัญถ้าไม่อยากพลาดนะคะ ชุดการแต่งสวยๆ แต่งรถสวยๆ และโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้นะคะ กด Subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ